เหรอเหรอ ทดสอบใหม่ เรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการคณะคุณครูทุกท่าน แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ก่อนอื่นมีสุภาษิตญี่ปุ่นมาฝากนะครับ มีสุภาษิตญี่ปุ่นบทหนึ่งบอกว่า ซาโลโมจิคาราโอเชรุ ถ้าใครทายถูกมารับรางวัลใหญ่ประจำวันนี้ไปเลยครับ แปลเป็นไทยว่าแม้แต่ลิงยังตกต้นไม้ คิดดูนะว่า ขนาดลิงอยู่กับต้นไม้มาแทบตลอดชีวิตเขาก็ ยังตกต้นไม้ได้ มองในแง่หนึ่งก็เหมือนกับจะเตือนให้พวกเราเห็นว่าก็ควรจะตั้งอยู่ในความไม่ประมาท หรือถ้ามองในแง่หนึ่งก็คือ ถ้าเกิดมี ใครทำอะไรผิดพลาดแล้วก็ พยายามมองด้วยความเห็นใจ เพราะขนาดลิงตกต้นไม้คิดดูนะ อันนี้คือสุภาษิตญี่ปุ่น ที่ ที่เอามาฝาก พอดีดูเวลาแล้ว เกรงว่าจะทะลุเวลาสอบพอดีเตรียมไว้เยอะนะครับประมาณ หนึ่งร้อยสไลด์ แต่ส่วนใหญ่เป็นรูปถ่าย ไม่แน่ใจว่าจะสะดวกไหม เท่าที่คำนวณคร่าวๆใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ซึ่งคงจะ ซึ่งคงจะไม่ได้ แล้วก็จะประหยัด ก็จะตัดเวลาลงมาเหลือประมาณ ยี่สิบสามสิบนาที ถ้านักเรียนเคยเรียนกับครูก็จะก็จะเข้าใจว่าส่วนใหญ่คุณจะใช้เวลาเยอะ เวลาพูด เนื้อหาน้อยๆหรือว่าอะไรที่ใช้เวลาน้อยก็สามารถทำให้ใช้เวลาเยอะได้ แต่บางช่วงเวลาไม่เหมาะเท่าไหร่ในการ ในการใช้เวลาเยอะ อันนี้ก็เป็นทริปเรานะครับขึ้นชื่อชื่อทริปว่าโอเบกแล้วก็โอเบกแจ็กซ่าทริป โอเบกก็สวทแจ็กซ่าก็ อยู่ที่ญี่ปุ่นองค์การ อวกาศ อันนี้คือก่อนเดินทาง พอดี พวกเราตลกอะไรครับ เราตลกอะไร อันนี้ ชื่อเรื่องประจำประจำวันหรือว่าประจำประจำ ประจำ กรอบเฟรมนี้นะครับหมายว่าก่อนเดินทางก็ พอดีก็ ทั้งตื่นเต้นแล้วก็ตกใจนะตื่นเต้นที่ที่ในชีวิตนี้ก็ก็ได้มีโอกาสไปที่ไปประเทศญี่ปุ่นนะพวกเราส่วนที่ตกใจคือไม่เคยขึ้นเครื่องบิน แล้วก็เมื่อตัดสินใจไปก็ ก็ไป แต่แต่พอแต่แต่ข้อมูลเขาบอกว่าการเดินทางโดยเครื่องบินคือการเดินทางที่ปลอดภัยที่สุดครับ โอกาสเกิดอุบัติเหตุน้อยที่สุด น้อยมากครับ แทบไม่เกิดขึ้นเลย แต่ปัญหาคือว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วคือไม่รอด นี่คือข้อเสียของการเดินทางโดยเครื่องบิน แต่ก็ปลอดภัยจริงครับ แล้วก็ ที่ที่ขึ้นชื่อ <laughs> ขึ้นชื่อว่าก่อนเดินทางที่ว่าที่ว่าโทรศัพท์เราไม่ได้ที่ว่าคือ พอดี ลุงก็ใช้โทรศัพท์แบบระบบ สองจี ครับ แล้วก็ไม่คิดจะเปลี่ยนครับ เพราะว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่ แล้วก็ แต่ว่าแล้วก็ในการที่เปลี่ยนโทรศัพท์แต่ละทีเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่า มันทรมานใจครับ หนึ่งคือมันเปลืองสองก็ ทรมานใจอย่างอย่างที่พูดนะพวกเราดูรูปนี้ครับ ไอ้รูปทางซ้ายก็คือ ภาพทุ่งนาที่บ้านเรา แล้วก็รูปทางขวาคือรูปโทรศัพท์ คิดเล่นที่ว่าทรมานใจคือนึกภาพนะครับ สมมติว่าเราทำนา ห้าไร่ สมมติ ใช้เวลาหนึ่งปี สมมติทำนาหนึ่งปีหาร ห้าไร่ใช้เวลาหนึ่งปีใช้แรงงานใช้อะไรต่างๆทำมาแล้ว สมมติ ผลิตข้าวได้สองตันนะครับ สมมตินะครับคร่าวๆประมาณ ขายได้ประมาณสองหมื่นสมมตินะครับ ถ้าไม่เก็บไว้ ถ้าไม่เก็บข้าวไว้กินก็ไปซื้อโทรศัพท์เครื่องดีๆก็ได้แค่เครื่องเดียวครับ สมมติรุ่นใหม่ๆนะครับ สมมติคิดเล่นๆครับ ซึ่งก็ นึกภาพการผลิตโทรศัพท์เรานึกภาพนะครับ เขาใช้วัสดุแค่ไม่กี่อย่างครับ ซิลิคอนบ้าง อลูมิเนียมบ้าง หรืออะไรบ้างต่างๆ แล้วเขาก็ ใส่เทคโนโลยีหรือว่าใส่ปัญญาเข้าไป ในขณะที่เรา ใช้ทั้งพื้นที่ใช้ทั้ง เวลาใช้ทั้งแรงงานใช้ทั้งทุนทรัพย์อะไรต่างๆ ได้มาเครื่องเล็กครับ แต่เราใช้เวลาเป็นปีแล้วก็เนื้อที่ห้าไร่ อันนี้คิดเล่นครับ ก็รู้ว่าน่าทรมานใจนะครับ ถ้าจะซื้อโทรศัพท์แต่ละเครื่องก็ ก็คิดเล่นๆไป แต่ก็จำเป็นต้องซื้อครับ เพราะอาจารย์เขาบังคับให้เข้ากลุ่มไลน์ บังคับมากเลยเข้ากลุ่มไลน์ อันนี้คือ เรื่องราวก่อนที่เดินทาง ต่อมาก็ พอเดินทางไป นี่คือวันแรกครับของการเดินทาง เครื่องไปลงที่สนามบิน คันไซครับที่เมืองโอซาก้า แล้วเราก็เข้าพักที่โอซาก้าตอนค่ำ ทานข้าวเย็นข้าวอะไรเสร็จ ซึ่งมีปัญหากับระบบทางเดินอาหารมาก เพราะว่าเขาเสิร์ฟอาหารญี่ปุ่นตั้งแต่บนเครื่องครับ ซึ่งทานไม่เป็น ไม่รู้ ส่วนใหญ่มันจะเป็นเย็นๆแล้วก็จืดๆก็ประสบปัญหากับ ระบบทางเดินอาหารนิดหน่อย ก็ ก็พอเข้าที่พักก็ ก็เข้าห้องน้ำทันทีนะออกไปเอาไปซื้อยา ซื้อยากระเพาะอาหาร แล้วก็มาพอดีต้อง เข้าห้องน้ำนะครับ แต่ก็ประทับใจนะครับ เพราะว่าอ๋ออันนี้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 ที่มันเยอะที่ว่าเรารูปก็คือรูปรูปไม่ค่อยมีสาระมากครับนี่โรงแรมที่ ที่ต้องพูดถึงโรงแรมเพราะว่านี่คือความประทับใจแรกที่ที่ไปอยู่ที่ญี่ปุ่น ก็คือ ในห้องน้ำ ประทับใจจริงๆโทษนะครับ ถ้านักเรียนใครที่ไปญี่ปุ่นคงจะได้เห็น เพราะมันเป็นระบบกด ครูถ่ายให้ดูเลยนะครับ ถ่ายรูป เป็นระบบกด เราชอบแบบไหนพวกเรากดเลยครับ แบบแนวขวางแบบแนวทางยาวอะไรต่างๆแกน x แกน y ครับ ชอบมาก คือกดเล่นอยู่สามนาทีครับ โรงแรมกดเล่น แต่ว่า แต่ที่ขึ้นชื่อ อะไรล่ะหัวข้อประจำวันไว้ที่ว่าซ่าไม่พอคือพอดีในช่วงทำภารกิจคือ มันมาแบบ แบบครบนะครับแบบ แบบระบบ ทรี ดี ที่เราเคยเห็นใน ภาพยนตร์แบบทั้งกลิ่นทั้งเสียงทั้งแบบ ครบนะครับก็ไม่สบายใจกับอาจารย์ที่พักด้วยกันที่อยู่ข้างนอก ซึ่งเสียงอาจารย์เสียงข้างนอกก็เข้ามาข้างในครับคิดเล่นก็คือนั่นแสดงว่าเสียงจากข้างในก็ต้องออกไปข้างนอกครับ ไม่สบายใจ ก็หาวิธีการก็ที่นึกได้คือเห็นก๊อกน้ำอยู่ใกล้ๆก็พยายามเปิดก๊อกน้ำกลบเสียงไว้เหมือนอย่างที่พวกเราหลายคนก็ทำเพราะพอดีที่บ้านเราคือถ้าเราเปิดก๊อกน้ำน้ำมันยังอยู่ในในในถังครับในถังเก็บแต่ที่นั่นคือเปิดแล้วมันก็ไหลทิ้งครับ ซึ่งก็มองในแง่นึงคือเปลืองน้ำ แต่ก็ไม่สบายใจ เราก็เลือกความสบายใจเราก็เปิดก๊อก ลูกก็เลยคิดเล่นว่าที่ว่าโอซาก้าซ่าไม่พอนี่คือ มันน่าจะมีปุ่มหรือว่า เครื่องกดสักเพิ่มมาอีกสักเครื่องหนึ่งที่มันแบบ แบบ เครื่องทำเสียงซ่าๆเฉยๆครับ เพื่อให้กลบเสียงเราไม่งั้นก็มีปุ่มให้กดสารเคมีที่ที่มันจะลอยมาแบบทำปฏิกิริยากับกลิ่นของเราก็กลิ่นมันจะหายไปแบบนี้ครับ คือว่าเขายังพัฒนาไม่สุดครับสำหรับญี่ปุ่น อันนี้คิดเล่นนะครับ ถ้าใครอยาก ถ้าใครจะ หยิบรายละเอียดเรื่องนี้ไปทำโครงงานก็ว่าน่าสนใจมากไม่แน่ครับอาจจะได้ไปญี่ปุ่นในปีหน้าก็ได้ ไปเสนอผลงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ อันนี้คือที่ โอซาก้า ก็อันนี้เล่าเล่าเฉพาะเรื่องราวที่คร่าวๆที่ประทับใจ ต่อมาก็วันที่เก้าครับ เราออกเดินทางจากโอซาก้า แล้วก็ เราจะไปนาโกย่าครับแต่ว่าก่อนไปเราก็แวะที่ปราสาทโอซาก้า ปราสาทโอซาก้า แล้วก็ ข้างขวาที่ติดมาด้วยคือรูปกำแพงพอดี ว่าจะถามเรื่องอันนี้มีแคปซูลอันนี้แคปซูลเวลา เขาจะเก็บรายละเอียดของก่อนหน้านี้ไว้นะครับช่วงปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ครับแล้วเขาก็จะมาดูว่าอีกห้าสิบปีหรือร้อยปีอะไรข้างหน้ามันจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนครับอันนี้คือแคปซูลกัน แล้วก็พอดีที่เห็นรูปกำแพงเมื่อกี้ครับแล้วก็แถมมาภาพตรงนี้พอดีเขาเล่าให้ฟังว่า พวกเราดูภาพกำแพงแล้วเริ่มจะมาไม่เป็นแล้วครับ อ๋อ พอดีดูกำแพงแล้วมันค่อนข้างจะแน่นหนามากนะครับ สมัยก่อนคือที่ของโชกุนต่างๆแล้วก็ แต่ว่าก็ ศัตรูที่มารบด้วยเนี่ยสามารถเอาชนะได้ก็เลยว่าจะถามเล่นๆว่าพวกเราว่าพวกเราว่าเขาชนะยังไงกำแพงตั้งหนาขนาดนี้ ที่แน่คงจะเข้าไปได้ยาก ไกด์เขาก็เล่าให้ฟังครับรายละเอียดต่างๆเขาก็เล่าให้ฟัง เพราะว่าที่เขาชนะได้เพราะว่า เขาล้อมไว้ไม่ให้ออกไปไหนครับ เขาก็ล้อมรอบกำแพงไม่ให้ไม่ให้ออกไปไหนครับ ไม่มีอาหารไม่มีอะไรก็ ก็ ก็ก็แพ้สงครามในช่วงนั้น อันนี้เราเล่นๆเฉย ต่อมาเราก็เดินทางไปที่นี่ครับ คุ้นๆไหมครับรูปคนรูปนักเรียนที่ยืนอยู่ข้างๆทางขวา พี่จารุกันของเราครับที่ไปด้วยกันครับไปด้วยกันเหมือนไม่ได้ไปด้วยกันครับ แต่ คุณจารุกันเขาก็ดูแลพูดอย่างดีครับแรกๆโรงเรียนฝากว่าให้ครูไปดูแลนักเรียนเป็นอย่างดีให้ดี หลังๆมากลายเป็นนักเรียนต้องดูแลครู ที่เขาเล่ากันมา อันนี้ก็มอบของที่ระลึกซึ่งเป็นของที่ระลึกของโรงเรียนเราก็เลยเก็บรูปมาฝาก ที่โรงเรียนแมโจไซสคูล อันนี้ก็ภาพเดิมครับแต่ว่าให้เห็นสีหน้าอาจารย์คนทางขวาอาจารย์เขา จะรู้สึกว่าชอบมากชอบเป็นพิเศษนะสำหรับของฝากที่นี้ อาจารย์บอกว่าจะส่งส่งให้คุณ พัฒนาธรของเราด้วย แล้วก็มีการนำเสนอกุมารของโรงเรียนท่าน คุณโซล่าทักดะ สำหรับนักเรียนท่าน โซล่าทักดะ แล้วก็ไปดูห้องปฏิบัติการเคมีครับเอาอันนี้ชีวะครับแล้วก็ แล้วก็กำลังเรียนอยู่อันนี้ถ่ายให้ดูเฉยครับ แล้วก็ไปที่มหาลัย มาโจ้นะครับ ที่เมืองนางโกยา ที่เอารูปมาให้ดูนี่คือรูปนักวิทยาศาสตร์สามท่านที่ได้รับรางวัลโนเบลเมื่อปี สองพันสิบสี่ ครับปี จากการผลิต อะไร หลอด แอล อี ดี ครับแสงสีน้ำเงินครับซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มี ที่ที่ได้รับรางวัลโนเบลปี สองพันสิบสี่ จากการผลิต แอล อี ดี หลอดสีน้ำเงิน ว่าจะถามเล่นๆว่าพอดีก่อนหน้านี้มีสีแดงแล้วก็สีเขียวที่เขาผลิตมาแล้ว แต่ยังไม่ได้รับรางวัล แต่พอผลิตสีน้ำเงินมา ได้รับรางวัลโนเบล มีใครพอจะให้คำตอบได้ว่าทำไมถึงได้รับรางวัลโนเบล ทำไมก่อนหน้านี้สีแดงสีเขียวถึงไม่ได้ถูกกล่าวถึง ถ้าใครตอบได้ก็ตอบไม่เป็นรางวัล แต่ปัญหาคือตอนนี้ใกล้เวลาสอบ อาจจะไม่สบายใจเหมือนกัน พอดี พอเขาผลิต หลอด แอล อี ดี แสงสีน้ำเงินมาได้ ซึ่งก่อนหน้านี้มีสีแดงกับสีเขียว พวกเรานึกภาพนะครับ พอสามสีมาผสมกัน มันจะรวมเป็นสีอะไรครับ สีขาว มันจะเป็นแสงไฟสีขาว ที่สว่างจ้าทั่วไปแล้วก็ประหยัดไฟ หลักๆคือประหยัดไฟแล้วก็ใช้นาน ซึ่งถ้าใช้เยอะใช้กันทั่วโลกอะไรมันก็ก็จะช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าเป็นอย่างมาก แล้วก็ คงทนใช้ได้นานด้วย อันนี้คือที่ ไล่เรียงที่เขาเล่ามา อุ้ย อันนี้คือตามชื่อเรื่องครับ พอดีในระหว่างที่ ที่ขึ้นนั่งรถ ไปสถานที่ต่างๆ ทางอาจารย์ธนิตที่เดินทางมาด้วย หรือว่าอาจารย์ธนากรซึ่งเป็นไกด์นะครับ ก็จะเล่าเรื่องราวต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่เอ่อซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าฟังทั้งนั้น ซึ่งวันแรกๆที่อาจารย์เขาเล่าคืออาจารย์เขาเล่าเกี่ยวกับ ลักษณะภูมิประเทศต่างๆ รวมทั้งรวมถึงการปลูกพืชปลูกผักหรือว่าผลไม้ ซึ่งหนึ่งในนั้นที่อาจารย์พูดถึงคือการปลูกแอปเปิล อ่าแปลว่าอะไรพวกเรา อาจารย์ก็พูดถึงการปลูกแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล อันนี้คือไม่ได้พูดเองครับ ไกด์เขาพูด เขาก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่า แอปเปิลที่นู่นหรือว่าผลไม้ต่างๆที่นู่นเนี่ยเขาเขาปลูกโดยไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้สารพิษ เขาจะปลูกโดยแบบ ใช้สารอินทรีย์ทั้งหมดปลอดสารพิษนะครับพูดง่ายๆปลอดสารพิษ ก็เลยทำให้นึกถึงเรื่องราวของหนังเรื่องนี้ ซึ่งชื่อเริ่มต้นของวันนี้ที่ว่า Food of Faith คือชื่อเรื่องหนังครับ ถ้าว่างๆสอบเสร็จแนะนำให้ดูเลยครับ เพราะว่าเรื่องนี้เหมาะมากครับ คล้ายๆกับเป็นหนังแบบหนังชีวิตแบบแนววิทยาศาสตร์ หนังวิทยาศาสตร์ครับ เป็นเรื่องราวของ ชายคนนี้ครับ เขาว่าเป็นเรื่องจริงครับ ถามอาจารย์เทเป้แล้วอาจารย์ว่าเป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องราวของ ชายคนนี้ครับที่ที่เขา ก็ ก็มีรายละเอียดชีวิตเขาในในในเรื่องหนังนะครับครูจะเล่าคร่าวๆแต่ว่าเรื่องเรื่องคือเขาเป็นชาวสวนแอปเปิลแล้วก็ ตอนก่อนนั้นนั้นญี่ปุ่นใช้สารพิษครับในการปลูกแอปเปิล ใช้ยาฆ่าแมลงใช้สารเคมีอะไรต่างๆ แต่ว่าเกิดปัญหาว่าพอดีภรรยาของเขาเนี่ยแพ้สารเคมีอย่างอย่างรุนแรง ไม่สบายแบบเป็นเดือน อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นหลักๆเลยที่เขาทำให้เขาพยายามหาวิธีที่จะปลูกแอปเปิลให้ออกดอกให้เป็นผลโดยที่ไม่ใช้สารเคมี พูดง่ายคือว่าแต่ก่อนญี่ปุ่นก็ใช้สารเคมีนะในการปลูกแอปเปิล แต่ว่าแกก็หาวิธีการ ซึ่งใช้เวลานานมาก แล้วก็เป็นแนะนำว่าเป็นหนังที่น่าดูครับ เป็นคล้ายๆหนังชีวิต แต่ว่าวิธีการที่เขาทำเนี่ยคือเหมือนเหมือนกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาก เขาก็ศึกษาข้อมูล เขาก็ทดลอง แต่ว่าปัญหาคือว่าการทดลองของเขาคือมันต้องส่งผลกับสวนแอปเปิลทันที แล้วก็ส่งผลกับการดำรงชีวิตของเขา ใช้เวลากว่าสิบปีนะ ถึงทำสำเร็จมาได้ แล้วก็หลังจากนั้นได้ข่าวว่าชาวสวนก็พากันไม่ใช้สารเคมีเหมือนเหมือนอย่างที่เขาทำอยู่ที่จังหวัดอาโอโมริหรือเปล่า อาจารย์ทิเป้อยู่หรือเปล่า น่าจะอยู่ใช่ป่ะ อาโอโมริ แต่ว่าเราไม่ได้ไป แต่ว่าไกด์เขาพูดให้ฟัง นี่ยังไม่ครึ่ง นี่ยังไม่ครึ่งทางนะครับ แต่ครูไม่สบายใจกับเวลาที่พวกเรากำลังจะไปสอบ ต่อนิดนึงก็แล้วกัน ส่วนวันที่สิบครับ ชื่อเรื่องว่าภูเขาไฟฟูจิปะทุ ที่จริงไม่ได้ไปที่ไม่ได้ไปถึงภูเขาไฟฟูจิหรอกครับ แต่ว่าเรื่องราวในเรื่องราวที่ อยู่ในระหว่างวันนั้นมันเกี่ยวกับคล้ายๆกับ ก็เลยนึกถึงภูเขาไฟฟูจิ อ่าเราก็ไปที่เรียกว่า สถาบันวิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชนที่ ที่เทศบาลเมืองเกียวโต ที่เกียวโต แล้วก็นี่ครับรูปนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รางวัลโนเบล เราก็มีรูปให้ดูอันนี้ แล้วก็มีเครื่องเล่นมากมาย โดยเฉพาะ เครื่องเล่นที่ให้เด็กๆเขา ไปฝึกทดลองทำครับ ลองทำลงมือแล้วก็ได้ปฏิบัติจริงๆ ซึ่งซึ่งน่าไปดูมาก เด็กๆเขาจะชอบครับ แล้วก็ได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง อันนี้คือ แก๊สที่ผลิตจาก หมายว่าไฟที่ได้จากแก๊สชีวภาพ ไม่ใช่แก๊ส แอล พี จี ไม่ใช่แก๊สนะ แก๊สที่เขาผลิตจาก พืชอะไรต่างๆ เป็นแสงสีต่างๆ นี่ก็ ก็เอารูปให้ดูเฉยๆครับ ที่บอกว่าร้อยร้อยสไลด์คือมีรูป มีเฉพาะรูปเฉยๆครับ แต่ว่ามันเยอะ แล้วก็นี่ ท่านโอซุมิที่ ที่ ที่ไปต้อนรับที่สนามบิน แล้วก็ ท่าน มีหนังสือเชิญ จากญี่ปุ่น แล้วก็ เราเข้าญี่ปุ่นแบบ ไม่ต้องตอบคำถามด้วยครับ มีหนังสือเชิญจากท่าน ครับ ท่านดีมากดูแลตลอดทริป แล้วก็มีการทดลอง แล้วเราก็ไปที่โรงเรียนนะครับ โอริกาวะ โรงเรียนซูเปอร์ไซ แล้วก็มีการ present โรงงานโรงเรียน นี่ คุณคุณอีกแล้วครับ ครูจะแอบถ่ายพี่เขาอยู่เรื่อยๆครับ แต่พี่เขาไม่ค่อยอยากให้ถ่าย อยากให้พี่เขาเห็นรูปแล้วก็มีความสุข ล็อกเกอร์ ซึ่งน่ามีในโรงเรียนเรารองเท้าหายบ่อย เพราะว่าช่วงเวลา ไม่ได้เก็บแค่รองเท้าเก็บอุปกรณ์อะไรต่างๆเก็บได้ในล็อกเกอร์ ก็ช่วยให้สบายใจ ในตอนเขาเขาก็มาลาอย่างดีได้ข่าวว่าปีหน้าเขาจะมานะ แล้วก็มาถึงเรื่องราวที่ ที่ตัดที่เรื่องไม่ได้ไปถึงนะครับอันนี้รูปที่ดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ พอดี ในระหว่างที่เดินทางโดยรถโดยรถทัวร์นะครับก็จะมีไกด์หรือว่าอาจารย์ธนากรแล้วก็ อาจารย์ธนิตที่เป็นผู้ประสานงานหลัก ก็จะมีเรื่องราวน่าฟังตลอดเส้นทางครับ ได้ความรู้เยอะมากครับ ซึ่งก็หนึ่งในนั้นอาจารย์พอดีวันนั้นอาจารย์พูดถึงเรื่องการศึกษาต่อต่างประเทศครับ โดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่น มันก็ คล้ายๆพอพูดถึงประเทศญี่ปุ่นซึ่งไกด์เขาก็เสริมเกี่ยวกับมหาลัยโตเกียว มหาลัยชื่อดังของญี่ปุ่นเลยมหาลัยโตเกียว มันก็ เหมือนเกิดอะไรขึ้นในตัวครูขึ้นมาครับคล้ายๆกับเหมือนมี สารละลายสารเคมีบางอย่างคล้ายๆเป็น เรียกว่าความเสียดายครับแล้วก็เป็นละลายในความเศร้า แล้วก็ถูกเผาด้วยแก๊สชีวภาพ มันก็เกิด หรือถ้ามองแบบนี้ก็เหมือน ถ้าบอกแบบมองให้มันดูแบบสอดคล้องกับประเทศญี่ปุ่นหน่อยก็เหมือนกับมีคนไปจุดบั้งไฟนะครับ แล้วก็ไปตกใส่ภูเขาไฟฟูจิแล้วก็ปะทุขึ้นมาไงครับ พอดีเขาพูดถึงมหาลัยโตเกียวแล้ว ก็เรื่องราวมันก็แวบขึ้นมาครับพวกเราทราบไหมครับว่ามีรุ่นพี่ของเราเคยสอบได้ที่มหาลัยโตเกียว แน่นอนพวกเราส่วนใหญ่ไม่ทราบ เพราะว่าพี่เขาไม่ได้เลือกเรียนที่นั่น แต่คิดเล่นคือถ้าพี่เขาเลือกเรียนที่นั่นเพราะว่าพวกเรารุ่นหลังมาน่าจะรู้จักแล้วก็รูป ขนาดใหญ่ของพี่เขาน่าจะอยู่ตรง ตามอาคารต่างๆทางขึ้นบันไดต่างๆคิดว่านะครับ พี่เขาคงจะกลายเป็นตำนานไปเลย แล้วครูคิดเล่นๆว่าหลังจากพี่คนนั้นน่าจะมีนักเรียนอีกอย่างน้อย สองคนสามคนหรือห้าคนสิบคนต่างๆที่จะไปศึกษาต่อต่างประเทศ ครูคิดว่านะ พอดีได้ข่าวว่าทางบ้านหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยอยากให้เรียนแพทย์ ซึ่งก็ ทางโรงเรียนก็พยายามโน้มน้าวหรือว่าชักจูงให้เรียนที่มหาลัยโตเกียว พอดีเป็นความฝันของพี่เขาเลยว่าพี่เขาอยากเป็นโปรแกรมเมอร์ เราจะเรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้วก็อยากเป็นโปรแกรมเมอร์แต่ว่าก็ ก็ ก็ พี่เขาก็เลือกเลือกเลือกแพทย์ ก็ไม่ได้ว่าแพทย์เรียนแพทย์แล้วไม่ดีไม่อะไรหมายว่าก็ ก็เป็นอาชีพที่ดีแล้วก็อันนี้ ช่วยเหลือผู้คนแล้วก็ แล้วก็ดีครับ แต่ว่าครูก็คิดเล่นๆว่าถ้าเขาเรียนที่มหาลัยโตเกียวก็ก็อย่างน้อยก็จะเป็น เป็นเรื่องเล่าขานเป็นตำนานมีอะไรให้น้องเป็นแรงบันดาลใจให้รุ่นน้องได้ ก็เรียนนะครับ แต่ก็ได้ข่าวว่ามีข่าวดีจากอาจารย์ธีรพงศ์ครับข่าวว่ามีจะมีทุนให้เรียนศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่นในกลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์ของเรา ซึ่งก็จะมีมาเรียนได้ข่าวพวกเราก็พยายามติดตามไป เดี๋ยวนะสบาย พอดี พอดี เรื่องเวลาไม่น่าจะสบายใจเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยต่อค่อยต่อ น่าจะเป็นเทอมหน้า ต่อ จะกลับมาเล่าใหม่นะครับเพราะเวลาเราเลยเวลาสอนแล้ว วันนี้รบกวนเวลาพวกเราแค่นี้ก่อนนะครับ
เอาขอบคุณคุณครูสถาฝนครับที่มาเล่าประสบการณ์ดีๆให้เรานะครับ ก็ เรายังมีภาระที่ต้องเอาไปสอนเนาะเรื่องราวที่น่าสนใจอาจารย์หนอนเล่าเรื่องได้น่าสนใจมากแต่ เวลามันมีน้อยเนาะ
ค่ะ ก็ด้วยเวลามีน้อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะรบกวน จะมีแบบสำรวจนะคะ ให้นักเรียนสำรวจตัวเองว่านักเรียนจะอยู่ต่อในสัปดาห์หน้าวันไหนบ้างนะคะ ใครจะอยู่วันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกนักเรียนเดี๋ยวจะมีใบรายชื่อ แล้วก็ให้นักเรียนติ๊ก ตรงวันที่นักเรียนจะอยู่นะคะ นักเรียนก็ลองประเมินตัวเองดูว่าจากการสอบวันเมื่อวันจันทร์ นักเรียนสมควรจะอยู่ต่อไหม และจะอยู่ต่อถึงวันไหนนะ